สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ วันที่ 20 กค 65 นะคะ คุณครูน้ำใจ มาเที่ยวที่ห้างบิ๊กซีบางพลีค่ะ มากับน้องข้างบ้านเนี่ยค่ะ คุณแป๊ว <laughs> คุณแป๊วก็ถ่ายวิดีโอให้นะคะ Shopping กันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยก็ได้ของมาเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ คุณแป๊วเขาก็หนีหลานเที่ยว ปกติอยู่บ้านน้องเขาก็จะเลี้ยงหลาน แต่ครูน้ำใจหลานไปโรงเรียนนะคะ ครูน้ำใจก็เลย ถือโอกาสมาเที่ยวกับน้องเขาด้วย น้องเขาชวนมาเที่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ ไปเที่ยวกันที่ริมน้ำนะคะ ตอนนี้ Shopping เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันที่ริมน้ำตรงนี้นะคะ เที่ยวริมน้ำนะคะ ตามมาเลยค่ะ คือหลังห้างบิ๊กซีเนี่ยเขาจะมีคลองนะคะ คลองเนี่ยเราสามารถที่จะข้ามคลองไปฝั่งนู้นได้ อยากให้เห็นค่ะ อยากให้เห็นคลอง เขาเรียกคลองอะไรนะแป๊ว
คลองสำโรง
คลอง สำโรงเหรอ ไปถึงสำโรงเลยเหรอ โอ้ แดดจ้านี่ เป็นยังไงบ้าง หน้าสว่าง ไม่เห็นหน้าเลยเหรอ
เห็นลางๆค่ะเงา
เห็นลางๆ โอ้
มันสะท้อนแสงแดด
เลยสะท้อนแสงถ่ายตอน กลางวันเป็นอย่างเงี้ย เนาะ นี่ไงยังมีเรืออยู่เลยแป๊ว ยังมีเรืออยู่เลย นี่ไง นี่คือตลาดโบราณบางพลี ค่ะไป มาใกล้ๆแป๊ว แป๊วถ่ายบรรยากาศ เนี่ย มีบ้านตลาดน้ำด้วย แป๊วมาดูบ้านตลาดน้ำมีชื่อบ้านตลาดน้ำ ดูต้นไม้ โอ้โห ต้นไม้ เขาเยอะเนาะ โอเค แป๊วมาถ่ายเรือ ถ่ายเรือตรงนี้ อยากให้ทุกคนเห็นการข้ามฝั่งของเขาค่ะ ไปตลาดโบราณบางพลีค่ะ แป๊วเห็นชื่อตลาดโบราณบางพลีไหม ชัดไหมคะ ชัดไหม เดี๋ยวคุณน้ำใจจะลงไป ยืนอยู่ตรงเรือนะ น้องแป๊วยืนอยู่ตรงนี้แหละ โอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคนะคะ แล้วทุกคนก็จะข้ามไปฝั่งนู้น เสียตังค์เท่าไหร่นะ คนละ1 บาท เสียตังค์คนละ1 บาท โอเคค่ะ แต่ครูน้ำใจไม่ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ มาให้ดูแค่นี้ค่ะ ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ น้ำสวยไหม นะคะ ร่มรื่นนะ โอเคนะคะ ค่ะ คุณน้ำใจพามาเที่ยวแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ